โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ถามกันเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อใครจะเป็นคนเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไง
ค่ะงั้นก็เดี๋ยวเราช่วยกันเล่าแล้วกันค่ะ
ได้ได้
ก็ภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อนะคะ ก็ setting ของเราคืออยู่ที่ เป็นโรงเรียนดัดสันดานหญิงล้วนในเกาะห่างไกล ซึ่งใบปอค่ะรับบทเป็นอิงขวัญเป็นนักเรียนใหม่นะคะ ที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนดัดสันดานแห่งนี้ค่ะ ซึ่งในโรงเรียนดัดสันดานนี้นะคะ ก็จะมีคนที่อ่าคอยปกครองอยู่ก็คือ
แม่ครูแม่ครูปริศนาเป็นผู้ปกครองของโรงเรียนดัดสันดานแห่งนี้นะคะ แล้วก็อยากจะย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จักคำว่าแม่ซื้อใช่ไหมคะแม่ซื้อเนี่ย ถ้าตามความเข้าใจโบราณก็คือผู้ปกป้อง ถูกไหมคะเป็นผู้ปกป้อง แต่อันเนี้ยเราจะมาตีความกันอีกแบบหนึ่งเขาก็ปกป้องเหมือนกันแต่เขาปกป้องอีกแบบหนึ่งซึ่งนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเนี่ย จะเจอดี เจอดีดี
ซึ่งเอม
นี่
หัวโจกหัวโจก
มือขวาแม่ครู
ในในเรื่องก็คือรับบทเป็นเอมค่ะเอมก็จะเป็นเหมือนหัวหน้านักเรียนในโรงเรียนนั้นอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าครูแม่ครูก็จะฝากฝังมากับเราเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะอะไรให้เราเป็นคนจัดการเพื่อนเรา แล้วเรา
อยู่มานานค่ะ
เพื่อนสนิทของเราอีกสองคนค่ะก็คือมะปรางค่ะ มะปรางมะปรางอ่ะเดี๋ยวรับบทวีนะคะรับบทเป็นมะปรางก็คือจะเป็น แขนขาของเอมค่ะก็คือจะเป็นคนที่มี หน้าที่คอย กระทำ ตามคำสั่งของเอม
กระทำตามคำสั่ง
ปฏิบัติ
ใช่
เป็นภาคปฏิบัติ
แต่ว่าเราภาคปฏิบัติเนี่ยจะแบ่งเป็น ทางร่างกายและทางเสียง
ใจ
ทางเสียง
ค่ะ
ก็คือมอบให้กับนุช
นุชค่ะรับบทโดยเนปจูนค่ะ เป็นคนกระปากของเอมค่ะ ที่เขาจะพูดน้อย เรียบร้อย แต่ว่าจะสั่งการเราอยู่เบื้องหลังค่ะ
สงสัยไหมคะโรงเรียนดัดสันดานหญิงล้วนแล้วคนนี้มายังไง
ผมก็งงเหมือนกันครับ ไม่ผมเป็น ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นปิ่นครับเป็นเขาเรียกว่าลูกชาวเลที่อยู่ ภายในเกาะนี่แหละซึ่งก็เป็น เป็นคนผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคอยช่วยเหลือหยิบจับอะไรแม่ครูต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าดันต้องไป เจอกับเรื่องราวที่มันแปลกๆเพราะว่าเหมือนเราเนี่ยเราเป็นคนรับอิงขวัญเข้ามาในเกาะเกาะนี้ซึ่งก็กลายเป็นว่า มันทำให้เกิดเรื่องราว บางอย่าง ใช่
อีกหนึ่งสาว
หนึ่งสาว
หนูนะคะเดี๋ยวไปได้ไหม
เป็นคนที่น่าสงสารเพราะว่าโดนทำร้ายใน ในที่นี่เหมือนกันใช่ค่ะ
คือเราจะเป็นคนที่คอยช่วย
ใช่
พลอยจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลืออิงขวัญค่ะเพราะว่าด้วยความที่อิงขวัญเป็นเด็กใหม่แน่นอนค่ะโดนรับน้องแต่ว่าก็จะมีเป็นพลอยนะคะที่คอยช่วยเหลือเพราะว่าพลอยก็คือเป็นชาวเหนือเหมือนกับเรา
ชาวเหนือเหมือนกัน
ว่า ดีจริงทั้งเรื่องหรือเปล่า
เออ
ก็ต้องรอติดตามนะคะ
แต่น่ากลัวมากเลยประเภท
นี่นี่คนที่ช่วยคุณมีผมด้วยนะ
อาจจะ
เออ
เออ
คุณด้วยค่ะแต่ว่าพูดเลย
ผมด้วยนะ
ไอ้ประเภทที่มันดีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลย
ว่า
อ๋ออุ้ยทำไมรู้อ่ะ
เป็นมาก่อนไง
อุ้ย เอาเป็นมาก่อนนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนดีค่ะ
เป็นคนดีเป็น
เป็นคนด
ทุกคนทุกคนใน
คนดี
ี
นี้เป็นคนดีหมด
เรื่องของเรามีแต่คนดีค่ะ
มีแต่คนดี้
โอ
แต่จะดีในโหมดไหนเดี๋ยวต้องไปเจาะลึกกันนะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะพูดถึงคำว่าแม่ซื้อแน่นอนมันเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องมีความน่ากลัวน่ากลัว
ค่ะ
อืม
มันน่ากลัวขนาดไหนคะนักแสดงที่เราต้องไปชิมลางมาก่อนคนดูเนี่ย
อืมจริงๆตอนที่เราถ่ายใบปอคิดว่าทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวมากเพราะว่า ด้วยความที่เราถ่ายกันโหดมากๆค่ะมันมันน่าจะมีความเหนื่อยมากกว่าความน่ากลัวแต่ว่าพอวันที่เราได้ดู
เหนื่อย
trailer ค่ะทุกคนรู้สึกไหมคะว่ามันแบบน่ากลัวมาก
โอ้ มันน่ากลัวมากหลอนมาก
ใช่คือจริงๆเนี่ยพวกเราต้องบอกก่อนว่าพวกเรายังไม่ได้ดู
ใช่ค่ะดูพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะ
final เนาะ ดูพร้อมๆกันวันนี้แต่ว่าด้วย ประสบการณ์ในกองถ่ายแล้วกันเพราะว่า setting เนี่ยมันสมจริงมากแล้วก็รู้สึกว่าในหนังเนี่ยน่าจะสยองมากกว่าเดิมรวมถึงแบบพวกเอฟเฟกต์
ใช่
สีต่างๆเวลาแต่ง sound อะไรมาน่าจะน่ากลัวกว่าเดิมอีกใช่ครับ
แต่พี่เอ๋ได้ออกตัวแล้วว่าไม่ขอเล่นหนังผีอีกแล้วมันเป็นอะไรคะมันขนาดนั้นเลย
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
พี่เอ๋
ไม่หรอกค่ะพูดเล่นล้อ
พี่เอ๋
อ่า
เล่นเฉยๆเพราะว่าจริงๆไม่เคยเล่นมาก่อนพอเรามาเล่นเนี่ยแล้วเราแบบโอ้โหทั้ง dress up ขนาดนี้ location มันเป็นขนาดนี้แล้วเรื่องผีๆเนี่ยมันหนีไม่พ้นความอึมครึมเฉอะแฉะ
อืม
ซึ่งตัวพี่เป็นคนขี้แขยงเฉอะแฉะ
อ่า
ขนาดลงน้ำทะเลยังต้องมีรองเท้าใส่เดินทะเลทุ่มข้อจริงจังเพราะไม่ชอบให้เท้าเฉอะแฉะเออแล้วพอไปเจอในเซตที่ถ่ายเนี่ย
เปียกเออ
โอ้โห
โอ้ยังโหดเลยอ่ะ
แย่เลยอ่ะ
เออ
แต่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆพี่เอ๋
ประสบการณ์ค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยค่ะมันก็เราได้แบบเออจากไม่เคยก็เคยซัก
อ่า
ใช่
อ่ะอย่างเอิร์ธค่ะเอิร์ธคนสวยหน้าใสของเราร้ายอะไรได้ขนาดนั้นคะ
อ่าค่ะ
เห็นความร้ายของตัวเองแล้วรู้สึกอยากหยิกตัวเองไหมอย่างนี้
คือเกาะนี้มันทำลายเรามันก็คือเปรียบเทียบมันก็เหมือนคุกเด็กอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
แค่เราอยู่กันในเกาะคือ ถ้าเราเข้าแล้วอ่ะ แล้วถ้าเราไม่ได้ทำดีจนถึงเกณฑ์คือเราไม่ได้ออกแน่นอน คือโลกที่เราเห็นสิ่งที่เราเจอมันมีแค่เท่านั้นจริง ๆ ค่ะ แล้วด้วยความที่ตัวละครเอมเขารู้สึกว่าเขาอยู่แบบในอำนาจมาตลอดเขาได้รับสิ่งนั้นมาตลอดอะไรเงี้ยพอเหมือนมีเด็กใหม่เข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าถ้าเด็กใหม่เข้ามาเราจะทำให้อำนาจของเราลดลงอ่ะ เราก็ต้องเหิมเกริมให้มันหน่อย
รักษาไว้
แล้วก็รักษาไว้เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอ
เท่านั้นเอง
ง
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะกับเรื่องนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเนาะแล้วก็คนดูว่าเราเราคิดถึงนักแสดงค่ะเขาเอาความเชื่อมา balance กับเรื่องของความบันเทิงในฐานะเป็นแบบมันมันไปด้วยกันได ยังไงบ้างเราได้เล่นเป็นเป็นนักแสดง
ไปด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้บ้านเราเนี่ยคนไทยก็ยังอยู่ในวงวานความเชื่อกันอยู่นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองก็ยังจะแบบยิ่งโดยเฉพาะต่างจังหวัด ก็ยังจะพร่ำสั่งสอนลูกให้แบบว่าให้ให้มีความเชื่อแบบนี้นะ แม่ซื้อจะคอยปกป้องเรานะ เด็กหกล้มแทนที่จะหัวแตกเห็นไหมเนี่ยแม่ซื้อรับไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถูกถ่ายทอดกันมาแบบนี้ในแง่ของความเชื่อแล้วเนี่ย ปัจจุบันก็ยังไม่ได้ลบล้างหายไปไหนค่ะเพียงแต่ว่าต่างจังหวัดจะมีเยอะหน่อย
ใช่ อืมใช่
คือคืออย่างรุ่นเรายังรู้จักว่าแม่ซื้อแต่ว่าเด็กๆรุ่นนี้เขารู้จักแม่ซื้อกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ รู้จักไหมคะ
ส่วนใหญ่
เคยได้ยินมาบ้างนะ
รู้จักนะคะ
อืมเคยได้ยินมา
เคย
จาก
คือ
ใช่
หนูไม่รู้จักอ่า
ไม่รู้จักว่าแม่ซื้อของพวกหนูวัยนี้มันคือแบบคุยกับใครก็ไม่รู้
อ่า
อันนี้คือแม่ซื้อของเจนนี้
ส่วนใหญ่ของพวกเรา
อ่า
เรา
เล่น
อ่าใช่ใช่คุยกับแม่ซื้อ
ใช่ว่าคุยกับแม่ซื้อเหรออะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะแล้วพอเล่นหนังเรื่องนี้มีใครอยู่ในกองแล้วได้คุยกับแม่ซื้อบ้างไหมคะ ได้เจอดีอะไรกันบ้างไหมได้เจอดีอะไรกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
ไม่
มีคุยกับพี่อินเนี่ยครับนอน
ไม่น่าคุยกับไพอิน
เพราะหนูไม่มีเซนส์ค่ะ
ใช่ นอนพักกันแบบ
หนังอย่างเดียวเออ
ใช่ใช่ครับผม
เป็นไงคะตื่นเต้นไหมกับหนังเรื่องนี้มันจะได้สู่สายตาไม่ใช่แค่คนไทยนะมันจะต้องไปสู่สากลสู่แบบต่างประเทศด้วย
ตื่นเต้นมากค่ะ
เป็นมากครับ
ที่สุดเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่า เชื่อว่าทุกคนรอคอยกันมานานมาก เพราะว่าเราก็ถ่ายทำกันไปเป็นปีแล้วเหมือนกันค่ะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็น character ใหม่ๆของทุกคนเหมือนกัน ซึ่ง ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับอะไรจากหนังเรื่องนี้เยอะแยะเลยค่ะ นอกจากความแบบว่าน่ากลัวขนหัวลุกความบันเทิงแน่นอนว่าได้อยู่แล้ว
บันเทิง
แต่ว่าเรื่อง เรื่องเนี้ยค่ะ อยากให้ดูหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น setting production ของเราที่ทุกฝ่ายคือเต็มที่มากๆ ถ้าเราได้เห็นกันมาในแบบเชิงภาพแล้ว art costume อะไรทุกอย่างคือแบบว่า perfect มากค่ะ
ใช่
รวมถึงนักแสดงพวกเราด้วย
การันตีว่าหนังผีไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
ไม่แพ้
ไม่แพ้ค่ะ
ไม่แพ้ค่ะ
แต่แม่ซื้อก็คือบอกว่าหลายคนไม่เคย
รู้จักไม่เคยได้ยิน
ไม่ไม่รู้หมายถึงว่าไม่มีใครหยิบจับเรื่องนี้อ่ะมาทำอะไรเงี้ยตอนที่เราเห็นเขาทำก็คือใส่ใจไหมคะว่าเฮ้ยทำไมพี่ปกป้องถึงกล้าหรือว่าเรื่องที่เราทำมันนี้มา
เพราะว่ามันแบบน่าสนใจตรงที่ถ้าเราเคยได้ยินมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยเราออกแบบถ่ายทอดในเวอร์ชั่นแบบหนังสยองขวัญเนาะมันเลยรู้สึกว่า
เอออีกแง่มุมหนึ่ง
มันยังมีแบบ base ความเชื่อของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันดูเอออยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะแชร์ออกมาในแบบรูปแบบไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไงคะสำหรับแม่ซื้อ
ยี่สิบสามตุลานี้ค่ะ
ถูกต้องครับ
ความหลอนนี่มาเร็วนิดนึงนะฮาโลวีนกระเถิบมายี่สิบสามนะ
อ่ามาก่อน ทางทาง
ทาง
ทาง
Prime
Prime
Prime Video เท่านั้น
Video เท่านั้นค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เกิดนิดนึงนะ